ปัญหาคือกุ้งตัวเล็กแล้วก็สาดทิ้งนะครับ ก็ ก็ลองมาปรับเปลี่ยนเป็นการเกี่ยวแบบสอยดูนะครับ สอยเป็นพวงแล้วก็กินดีด้วยนะครับ กินดีด้วย ปลามันมาถึงก็จะมาดูดฟุบเข้าไปเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของน้ำบานออนไลน์ทีวีทุกทุกท่านครับ สวัสดีไปจนถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนเลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับผม มาออกหมายธรรมชาตินะครับ แล้วก็ เอะใจขึ้นมาได้นะครับว่า เฮ้ย ลืมพอมีน้า นะครับลืมทำคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่ามี น้าน้าหลายๆท่านนะครับ ขอนะครับ ให้ผมทำวิธีการเกี่ยวกุ้งแบบ เป็นสอยเป็นพวงให้ดูหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปอัดคลิปลงไปแล้วก็ได้บอกไปว่า ในคลิปที่ผมได้ปลานั้นก็ใช้กุ้งตัวเล็กนะครับ ในการเกี่ยว เกี่ยวแบบ เป็นพวงสอยเป็นพวงนะครับ เป็นอย่างไรมันเป็นลักษณะไหนนะครับผมเชื่อได้เลยว่าน้าๆหลายๆท่านที่ เป็นนักตกปลาเนี่ย เคยเจอประสบปัญหาเช่นเดียวกันก็คือ กุ้งตัวเล็กเกินไป นะครับ กุ้งตัวเล็กเกินไปบางทีก็จะสาดทิ้งบางทีก็จะไม่ใช้ นะครับก็ผมมีวิธีนะครับแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์และเป็นองค์ความรู้นะครับที่นำมาบอกต่อให้กับน้าๆทุกๆท่านได้รับ ชมกันนะครับและนำไปปรับใช้กันโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันที่ว่า เมื่อเราได้กุ้งตัวเล็กนะครับเรามีกุ้งตัวเล็กกุ้งฝอย นะปกติมันจะปกติมันจะขนาดพอดีเบ็ดนะครับ แต่ถ้าเราในกรณีที่เราได้ตัวเล็ก นะครับ เราจะทำอย่างไรเดี๋ยวมาดู ขั้นตอนการเกี่ยว เกี่ยวอย่างไร ง่ายๆครับเกี่ยวง่ายๆเดี๋ยวผมจะเกี่ยวให้น้าๆได้รับชมกันแล้วก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับ พอดีซ้อนกุ้งมาเรียบร้อยนะครับ กุ้งก็ตัวเล็กจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดู วิธีการเกี่ยว การสอย ให้เป็นพวงเนี่ยนะครับ ก็ สอยง่ายๆ มีอยู่สองแบบ คือการสอยทางหาง และการสอยทางหัวนะครับ เดี๋ยวผมจะสอยทางหัวให้นานาได้รับชมกันนะครับ โอเคนะครับ ดูดูตัวกุ้งนะครับ เห็นไหมครับ นี่ กุ้งอันนี้ตัวเล็กมากนะครับ กับขนาดเบ็ดเบอร์หนึ่ง นะครับ คนละไซส์กันเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะสอยทางหัวให้นานาได้รับชมกันก่อน การสอยเนี่ย อย่างเบ็ดเบอร์หนึ่งเนี่ย ผมให้ เหมาะสมที่สุดก็คือสักสาม สามตัวต่อหนึ่งขอนะครับ นะ นะครับ เกาะเข้าไปบริเวณหัวเขา ด้านบนหรือด้านข้างก็ได้นะครับ หนึ่งตัว ต่อมา อันนี้ด้นด้นสดให้นานาได้รับชมเลยครับ กลางหมายเลย อ่ะ นี่นะครับ ก็เกี่ยวทางหัว มาอีกหนึ่งตัว แล้วก็จัดจัดทรงเขาหน่อย ให้เขาเรียงเรียงกัน นะครับ ตัวนี้ สามตัวกำลังดีนะครับ โอเค จัดทรงเขานิดนึง นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็คือเราจะสอย สอยเขา ทาง หัวกุ้งนะครับ ทางหัวนะครับ อันนี้เป็นลักษณะการสอยทางหัว นะครับ แล้วก็ลูบๆเขาหน่อย เรียงจัดเรียงให้เขาได้ทรง แบบนี้ แล้วเราก็สามารถนำไปตกได้นะครับ ไม่ต้องไปทิ้งนะครับ จากที่ผมคิดแล้วว่าแบบเนี้ยน่าจะกินดี และเกี่ยวแล้วก็น่าจะกินดีกว่าหลายๆแบบนะครับ ลองนำไปปรับใช้ดู โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองมาดูกัน เกี่ยวแบบสอย นะครับ สอยเป็นพวงทางด้านหางกันนะครับ เดี๋ยวรับชมกันได้เลยนะครับ อันนี้ทางหัวนะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวมาดูทางหางกันครับ มาเดี๋ยวมาดูการสอยทางหางกันนะครับ นี่จับขึ้นมาจากสวิงเลยนะ อ่ะสอยทางหาง สอยยังไงนะครับ เห็นโคนหางไหมครับ เหมือนคลิปที่ผมเคยได้ แนะนำการเกี่ยวกุ้งไปนะครับ เกี่ยวคล้ายๆกัน ดูนะครับ เกาะทางโคนหางเขา ปุ๊บ ตัวแรกจัดทรง นะครับ ต่อมาตัวที่สอง ตัวที่สองเกาะทางหางเช่นเดียวกันนะครับ เกาะทางหางเช่นเดียวกัน ปึ๊ก นะครับ จัดทรงจริงๆแล้วแค่สองตัวนี้ก็ใช้ได้ละนะครับ สองตัวนี้ก็ใช้ได้ละนะครับ อ่ะเดี๋ยวดู ให้สักอีกสักตัวหนึ่งจริงๆก็สักสามตัวกำลังดีครับ นี่ โอเค เมื่อกี้น่าจะไม่เห็นตัวที่สาม ในการเกี่ยวนะครับรีบเพราะว่ามันจะโดด นะครับนี่เลยนะครับ เกาะทางด้านห่างเขา นะครับเรียงกันแล้วก็จัดทรงเขาให้ดีนะครับอันนี้เบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับนะนะ เบ็ดเบอร์หนึ่งกามาตดแบนนะครับ นะซองแดงนะครับ ตัวเล็กอยู่ เห็นตัวกุ้งไหมครับเล็กนะครับถ้าเราจะไปเกี่ยวเบ็ดเบอร์สองอย่างอย่างปกติที่เราใช้ตกเกี่ยวหนึ่งตัวหรือเกี่ยวหนึ่งตัวต่อตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับหรือเบ็ดเบอร์สองนะเกี่ยวไม่ได้แน่นอน ก็ปรับเปลี่ยนเป็นเทคนิคการ เกี่ยวแบบ การสอยนะครับสอยเป็นพวงนะครับสอยเป็นพวงแบบนี้ นะครับโอเคนะครับนี่เรียบร้อยทั้งสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือการสอยทางหัว นะครับสอยทางหัว นี่แบบนี้นะครับจัดเรียงทรงเขาดีให้ดีหน่อยก่อนที่จะ ทอยเข้าลงไปในน้ำนะครับ นี่นะครับทางหัวต่อไปทางหางนะครับสองแบบนะครับโอเคนะครับ นี่ ง่ายๆครับ โอเคครับนานะเป็นไงบ้างครับเทคนิคการเกี่ยว กุ้งฝอย แบบการสอยเป็นพวง นะครับก็สำหรับ หลายๆท่านอาจจะประสบปัญหานี้ก็ลองนำไปปรับแก้ไม่ต้องเอาทิ้งนะครับกุ้งตัวเล็กไม่ต้องเอาทิ้งไป เรานำมาสอยนะครับแล้วก็เชื่อว่าบางทีที่ที่อ่า ไอตัวการเกี่ยวแบบเนี้ยนะครับการสอยแบบเนี้ยหลายๆท่านอาจจะ เคยใช้อยู่และใช้อยู่เป็นประจำแต่สำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่เคยใช้แล้วก็ มีปัญหาคือกุ้งตัวเล็กแล้วก็สาดทิ้งนะครับก็ ก็ลองมาปรับเปลี่ยนเป็นการเกี่ยวแบบสอยดูนะครับสอยเป็นพวงแล้วก็กินดีด้วยนะครับกินดีด้วยปลามันมาถึงก็จะมาดูดฟุบเข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับก็ลองไปปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับใช้กันดูนะครับถ้านานาท่านใด ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็เห็นคลิปวิดีโอนี้ มีประโยชน์แล้วก็เหมาะกับเป็นองค์ความรู้ที่จะ นำไปแชร์ต่อก็สามารถแชร์ต่อไปได้แล้วก็อย่างไรแล้วเมื่อรับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืม ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้ำบานออนไลน์ทีวีด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ ต่อๆไปนะครับแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ กดไลค์กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามเนี่ยนะครับก็ กดติดตามนะครับฝากกดติดตามแล้วก็จะได้ทราบคลิปวิดีโอการตกปลาและก็เทคนิคการตกปลาหลายๆอย่างที่นำเสนอไปในช่องของน้ำบานออนไลน์ทีวีโอเคครับเดี๋ยวต้องขอตัวและนะครับเห็นเขียวๆคลามๆไหมครับ ครึมๆนะครับม่วงๆคลามๆนะครับนั่นคือ เมฆฝนนะครับ เดี๋ยวต้องขอตัวกลับละ โอเคครับสำหรับวันนี้น้ำบานออนไลน์ทีวีต้องขออนุญาตลานานะทุกๆท่านไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการตกปลาครับ บ๊ายบายครับ